ดินให้เรียบร้อยอ่ะนะครับก่อนวันที่ห้าธันวา นะครับเวลาเนี่ยก็เหลือน้อยเข้าไปทุกขณะในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ ก็รีบเอาขยะซุกใต้พรมกันขนาดใหญ่นะครับเดินปราบหนึ่งสองนะซึ่งการทำตรงนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับสถาบันเลยนะครับ แล้ว ตรงเนี้ยผมก็ลองดูเดือนเป็นเดือนที่ผมว่าก็ต้อง คือมันอันตรายทุกเดือนนะครับประยุทธ์ที่เดินไปผ่านไปแต่ละเดือนที่ตุลาเนี่ยผ่านไปได้ก็หลุดขึ้นคอพฤศจิกาเดือนปีเดือนหน้าจะยิ่งหนักแล้วก็สัญญาณที่บอกว่า มีอายุความแค่หกเดือนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ภารกิจที่เขามอบหมายมานะฮะ ได้ยินมาอย่างนั้นนะครับว่าพฤศจิกาเนี่ยประยุทธ์เขาจะจะสามารถทำภารกิจให้เสร็จ ได้ตามที่ต้องการไหมเพราะถ้ามันไม่ได้นะครับโอกาสที่มันจะพลิกอะไรขึ้นมาเยอะเยอะทีเดียวนะครับสำหรับเดือนหน้าก่อนจะถึงห้าธันวา นะครับ
ผมคิดว่ามันอยู่ตรงที่ อย่างกรณีงานศพพี่เปียเนี่ยมันเป็นการเปิดเผยว่าทาง
ครับ
สำนักพระราชวังเนี่ยเขาเข้าข้างฝ่ายเพื่อไทยหรือเสื้อแดงหรือนปชหรือ อันนี้เป็นการตีความเฉยๆนะครับเพราะว่าเป็นศพพระราชทานแล้วก็มอบให้
นี่อันนี้
คุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์เป็นประธานในการจุด
ครับครับ
เทียน จุดจุดพระราชทานเพลิงอะไรอย่างเนี้ยซึ่งไม่มีฝ่ายอำมาตย์คนอื่นมายุ่งเกี่ยวก็หมายความว่านี่เป็นการเลือกข้างนะประกาศเลือกข้าง อันนี้จะเป็นการตีความเลยเถิดหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะฮะเพราะว่า
ผม ผมว่าจริงในตำแหน่งที่เปียเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ต้องต้องพระราชทานเพลิงศพอยู่แล้วครับตามธรรมเนียมนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่คือถ้าไม่ให้มันยิ่งน่ายิ่งน่าเกลียดเลยนะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งซึ่งมันจะยิ่งบอกว่า อืมอะไรฮะมันต้องมีมันต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นนะครับนะครับเรื่องของไม่พระราชทานนี่มันจะยิ่งทำให้เกิด เอ่อตอนนี้ผมบอกตรงว่าสถาบันกับประชาชนเนี่ยต้องระวังอย่างยิ่งนะที่เป็นอาจารย์อันนี้เป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับณวันนี้การเดินทางหรือการทำงานของคสช.ที่แบบเดินหน้าปราบหนึ่งสองอย่างเด็ดขาดนะครับมันเด็ดขาดไม่เท่าไหร่แล้วครับมันไม่ยุติธรรมด้วยนะครับและไม่มีความเมตตาด้วยนะครับการจับกระทั่งเด็กกระทั่งอะไรต่างๆเข้าแล้วก็ไม่ให้เขาประกันทั้งที่จริงๆเขาเป็นสิทธิพื้นฐานที่เขาจะต้องประกันได้เนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่ให้ประกันเนี่ยมันผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นผลดีกับสถาบันนะคือสถาบันเนี่ย
ครับ
ที่ไม่น่าจะต้องมองว่าสถาบันมีความมั่นคงอยู่ด้วยอำนาจสองอย่างนะครับสถาบันเนี่ยจริงๆตัวสถาบันเองไม่ได้มีไม่ได้มี power อะไรนะ คือ power ของสถาบันเกิดขึ้นจากสองเรื่องนี้เท่านั้นเองคือหนึ่งคือ อำนาจของประชาชนที่คุ้มที่ว่ารักสถาบันแล้วก็ที่สนับสนุนสถาบันนะนี่คือประชาชนนี่คือหนึ่งอำนาจนะอีกอำนาจหนึ่งคืออำนาจของทหารนะซึ่งสองอำนาจเนี่ยตัวสถาบันเกิดความมั่นคงเมื่อสองอำนาจนี้สมดุลกันนะคือสถาบันก็เหมือนยืนอยู่บนอยู่บนอำนาจสองสองขั้วนะโดยเฉพาะประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาถ้าเราดูมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะมีสถาบันมีปัญหากับอำนาจทหารนี่หลายครั้งนะครับอย่างที่เราเห็นไม่ว่าจะสิบสี่ตุลาหรือพฤษภาธมิฬตุลาธมิฬอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ทุกครั้งที่ทหารมีปัญหากับสถาบันเนี่ย อำนาจประชาชนจะขึ้นมาเป็นตัว balance นะในที่สุดทหารก็ต้องพ่ายไปทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความสมดุลระหว่างอำนาจของประชาชนกับอำนาจทหารเนี่ยคือความมั่นคงของสถาบันแต่ขณะนี้เกิดอะไรขึ้นนะทหารที่ขึ้นมายึดอำนาจขณะนี้เขามีอำนาจสูงสุดในประเทศนะถ้าสังเกตจริงๆนะคุณดูกฎหมายเลยครับเขามีอำนาจสูงสุดนะเรียกว่าผมบอกว่าโอ้จะมีอำนาจขนาดไหน มันมันใหญ่สุดในแผ่นดินแล้วเวลาเนี้ยทหารเหล่านี้นะครับแทนที่จะไปสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันประชาชนนะหรือไปสร้างอำนาจเพื่อ support สถาบันกษัตริย์อย่างเข้มแข็งเนี่ยกลายเป็นว่า ออกเดินหน้าจับหนึ่งหนึ่งสองให้มากขึ้นนะครับทั้งๆที่สถิติเนี่ยเขามีออกออกสำรวจไปแล้วนะครับตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสามที่คุณเดินหน้าจับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยปรากฏว่ามีความประชาชนที่มีการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพก็ขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นและคดีหนึ่งสองก็มีมากขึ้นมากขึ้นนั่นนั่นคืออะไรฮะตัวเลขเหล่านี้มันบอกว่า ความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับสถาบันมันมีมากขึ้นใช่หรือไม่นะซึ่งตัวนี้ครับคุณกำลังแยกสถาบันซึ่งมีความมั่นคงกับประชาชนเสมอมาเนี่ย กำลังคุณกำลังจะทำลายความมั่นคงของสถาบันซึ่งซึ่งเกิดจากประชาชนเนี่ยนะให้มากขึ้นใช่ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งนะพี่วินัยซันนะการที่คุณเดินหน้าจับหนึ่งหนึ่งสองนี่เท่ากับว่าทำให้อำนาจประชาชนที่จะสนับสนุนสถาบันกษัตริย์เนี่ยลดน้อยลงนะในขณะเดียวกันประชาชนก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายใช่ไหมครับฝ่ายหนึ่งที่รักสถาบันมากๆก็จะเกลียดชังประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งที่ที่เกิดอ่าที่เกิดมีความคิดเห็นในเรื่องในเรื่องของสถาบันเนี่ยนะแตกต่างกันเนี่ยความคิดแตกต่างตรงนี้มันนำไปสู่การฆ่ากันเมื่อหกตุลาจำได้ไหมครับแต่ขณะนี้ประชาชนไทยเองมันก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มซึ่งซึ่งในที่สุดพอตีกันเองเนี่ยครับเท่ากับเป็นการทำลายอำนาจประชาชนนะที่จะสนับสนุนสถาบันซึ่งในที่สุดอ่ะคนที่จะเข้มแข็งที่สุดก็คืออำนาจทหารที่เป็นตัว
ครับ ครับ
balance นะครับเนี่ยครับเป็นตัวอันตรายอย่างยิ่งนะครับคุณพี่นะผมเป็นห่วงมากๆว่าขณะนี้ผมไม่รู้ว่าทหารเหล่านี้เนี่ยคิดอะไรกันอยู่นะฮะนะครับเพราะนั้นเนี่ย การที่เดินหน้าจับหนึ่งหนึ่งสองอย่างไร้ความปราณีไร้ความยุติธรรมเนี่ยผมถามว่าประชาชนเหล่านี้เนี่ย เมื่อเขาโดนจับโดยไม่ไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเขาคิดว่าไม่ถูกเขามีสิทธิ์ที่จะพูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแล้วก็เขามีสิทธิประกันตัวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรเขาที่แต่เดิมเนี่ยอาจจะไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับเขาจะรู้สึกยังไงนะครับคุณยิ่งจับหนึ่งคนก็จะมีคนที่ขัดแย้งกับสถาบันเพิ่มขึ้นอีกห้าหกคนทุกครั้งนะครับอย่างน้อยๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมกำลังถามประยุทธ์จันทร์โอชากำลังถามบูรพาพยัคฆ์เหมือนกันนะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่านะฮะผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะมันอันตรายครับขณะนี้คุณกำลังทำลายอำนาจสถาบันแล้วก็สถาปนาอำนาจทหารให้เข้มแข็งขึ้นมาซะด้วยซ้ำ นะครับ
คือคุณโดครับคือมันมีกรณีที่ลงข่าว บี บี ซี ภาคภาษาอังกฤษเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในกรณีที่จับสศิวรักษ์ที่ในกรณีที่พูดนะที่เราพูดกันอยู่และตอนนี้มันก็กลายเป็นว่าสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเขาจะจัดงานมหกรรมหนังสืออะไรเนี่ยก็โดนห้าม
นั่นน่ะ ครับ อ่า
ในการที่จะออกเสื้อยืดรูปไดโนเสาร์ เกรงว่าจะกระทบมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่หมายความว่า
อ่า
เสื้อพิมพ์ตัวไดโนเสาร์ก็ไม่สามารถจะพิมพ์ออกมาขายได้นะครับ
อืม
คือมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่เรากำลังเอามาเล่นกันกฎหมายตัวนี้ทางฝ่ายคสช.เนี่ยจะต้องระมัดระวังถ้าหากว่าเอาออกมาเล่นกันมากเกินไป ในสุดท้ายแล้วมันก็จะมีคนละเมิดเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเพราะยกตัวอย่างว่าอย่างกรณีที่สศิวรักษ์ถูกจับเพราะว่าไปพูดถึงเรื่องพระนเรศวรหรือการชนชั้นเป็นเป็นการสัมมนาทางวิชาการว่าประวัติศาสตร์เนี่ยควรจะชำระอย่างไรมันก็จำเป็นต้องพูดคุณก็ไปตีความว่าเนี่ยหมิ่นหนึ่งหนึ่งสองนี่เหตุการณ์มันเกิดหนึ่งร้อยปีแล้วเรื่องนี้ก็เลยไปลงเป็นต่างประเทศเนี่ยลงเต็มหน้าเลยทาง
อืม อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ
บี บี ซีนะฮะ
อืม อ่า
แล้วทีนี้ว่าอ้าวทางสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันก็มาทำเสื้อยืดขายรูปไดโนเสาร์ก็หมายความว่าจะเป็นการ กระทบว่าคสช.เนี่ยคุณอยู่ในยุคไดโนเสาร์ซะกระมังก็ก็ก็ยังเกรงว่าจะไปกระทบหนึ่งหนึ่งสอง ทหารก็เลยขอความร่วมมือมาผู้จัดการมหกรรมหนังสือว่า ให้ห้ามไปก่อน อันนี้ก็ก็แสดงว่ามันจะเอาประเด็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยออกมากระทบกันมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่กรณีที่เอา คดีของสศิวรักษ์ ยิ่งยิ่งขึ้นไปฟ้องศาลเมื่อไหร่ก็มันก็จะยิ่งมีตีข่าวมากแล้วข่าวต่างประเทศมันก็จะออกมากขึ้นมากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เอามาตรการหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมาละเมิดเรื่องสิทธิมนุษยชนซึ่งเรื่องนี้พูดกันมากใน Human Rights แล้วก็
ครับ
ระบุว่าให้แก้ไขเปลี่ยนแปลง แต่ว่าของเราเนี่ยกลับนำมาใช้เนี่ยแล้วก็จะใช้ออกมาในเชิงผิดๆถูกๆอยู่
ครับ
อย่างกรณีของอาจารย์สศิวรักษ์เนี่ยมันผิดอยู่แล้วเอาเอาออกมาคณะคสช.เนี่ย
ครับ ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยนะครับไอ้อย่างนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่อย่างอาจารย์สอนอยู่ว่าเนี่ยคุณต้องพิจารณาให้ดีนะครับเรื่องนี้แต่ว่าอันนี้มันยังมันยังไม่เป็นอะไรมากนะครับก็ยังไม่ไม่เกิดเป็นคดีอะไรขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมฮะก็เป็นแค่การฟ้องที่ศาลศาลตำรวจเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ไปแจ้งความครับ
แต่เรื่อง คือเรื่องนี้ผมบอกว่าถ้าคุณรักสถาบันจริงต้องคุณต้องดูระมัดระวังในเรื่องหนึ่งสองนี่ค่อนข้างมากไม่ใช่การเดินหน้าจับเด็กจับอะไรแล้วก็ไม่ให้เขาประกันตัวเนี่ยนะครับผมผมมองอย่างนี้นะคือสิ่งถ้าคุณรักสถาบันวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการสร้าง
ครับ
ความเข้าใจนะครับ ใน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 ระหว่างประชาชนไม่ใช่ไม่ใช่สร้างความแตกแยกนะครับซึ่งอันนี้อย่างแม้ว่ากระบวนการเก็บขยะอะไรต่างๆเหล่านี้คุณต้องจัดการให้หยุดนะฮะเพราะคนเหล่านี้มันทำให้ประชาชนแตกแยกกันแล้วประชาชนแตกแยกมันจะเกิดอะไรกันมันก็ตีกันนะครับนะครับซึ่งแล้วบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงในเวลานั้นนะครับมันต้องมองไปข้างหน้าแล้วก็บอกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันนี้มันมันเป็นการแยกประชาชนสถาบันจากกันนะครับซึ่งมันควรจะเกิดความเข้าใจกันความเข้าใจมันเกิดจากการพูดนะมันไม่ใช่การห้ามพูดนะ คือความความเข้าใจมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าไม่ให้พูดอ่ะ นะครับคุณคุณควรจะให้พูดแล้วก็ควรจะให้พูดเอ่อเรียกว่าอยู่ในกรอบนะครับอยู่ใน คืออยู่ในความถูกต้องอ่ะนะครับก็ไม่รู้ต้องฝากตรงนี้ผมว่ามันเป็นวิธีที่ผิดนะครับการที่คุณเดินหน้าหวังว่าจะจับ คนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับให้เยอะให้เยอะอย่างเงี้ย อืมผมว่ามันจะยิ่งสร้างความลำบากให้กับสถาบันมากขึ้นนะครับต้องต้องฝากตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
อันนี้แหละครับก็คือคสช.เนี่ยเขา มีพิมพ์เขียวถ้าใครคิดไม่เหมือนเขาเนี่ยก็จะต้องมีความผิด ตรงนี้นะครับคือที่เด็กเขาประท้วงว่าอย่าเห็นว่าคนที่ เห็นต่าง จะพูดอะไรไม่ได้หรือว่าจะเป็นอันตรายคือความคิดระหว่างเผด็จการเต็มร้อยแบบคณะคสช.เนี่ยไม่ต้องการฟังความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างพยายามไปไล่ล่าหาตัวคนนำอะไรตามชุมชนต่างๆแล้วก็ตัวเองก็พยายามที่จะใช้วิธีการข่มขู่ตามถนัด ทีนี้ว่า
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ว่าน่าเศร้าที่ว่าประชาชนคนไทยเราตอนเนี้ย ยังต้องทนหวานอมขมกลืนทั้งที่เศรษฐกิจเนี่ยกำลังอยู่ในระยะพังทลาย แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาบุคคลมารับผิดชอบหรือว่าเยียวยาเพราะลำพังคณะคสช.เนี่ยก็คือตัวต้นเหตุของการทำให้เศรษฐกิจมันตายสนิท เวลานี้ไม่มีทางที่จะแก้ไขอะไรได้ แล้วก็คณะข้าราชการที่ทำงานอยู่ในเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์อะไรต่างๆก็ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรเพราะหลักการแก้ไขนั้นก็คือว่าคุณต้องมาจากรัฐบาลที่มาโดยวิธีการเลือกตั้งจากประชาชนยอมรับแล้วก็ส่งตัวแทนเนี่ยไปเจรจากับเขา
ครับ
ถ้าไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่ตายเร็วหรอกครับถ้าเรายังมีรัฐบาลเก่าผมยกตัวอย่างมาเรื่อง อี ยู ย้อนกลับมาอีกนิดนึงที่ว่าเราจะถูกยกเลิกไอ้สินค้า จี เอส พี ถึงเจ็ดร้อยรายการเนี่ยก็คือเรา
ครับ
เคยเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการมากลายเป็นเสียภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในตามหลักเนี่ยรัฐบาลจะต้องมีตัวแทนมาเจรจาขอเอ่อเลื่อนยืดยืดเขาเรียกว่าเอ่อผ่อนปรน อี ยู เขาไม่ใช่ว่าจะฟันโครมลงไปเลย ถ้าหากเรามีรัฐบาลยกตัวอย่างว่าถ้ายังรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังยังอยู่เนี่ยเขาจะต้องส่งตัวแทนกรรมกรรมการเนี่ยมาเจรจากับ อี ยู เขาไม่ได้ต้องการว่าให้เราพังทลายปิดดับไปเลยอย่างนี้เจ็ดร้อยรายการยกเลิกหรือว่าการบอยคอตเขาจะไม่ทำแต่อาจจะเอาปีนี้ถูกยูจ่าย ห้าสิบรายการจะต้องขึ้นภาษีในฐานะประเทศไทยรวยแล้วก็อาจจะมีการขยับเขยื้อน คือไม่ทำอะไรที่ว่าหนัก
ครับ
ทันทีแต่ตอนนี้พอเขาเห็นว่าเป็นทหารเขาก็เลยบอยคอตไปเลย
คือมันผิดกฎหมายอะครับ
แล้วคุณก็ไม่ ครับ
ใช่ไหมครับมันผิดกฎหมายครับ คือทาง อี ยู เนี่ยเขาไม่สามารถจะไปไปผ่อนปลนให้คุณได้ในกรณีที่คุณเป็นคณะรัฐประหารเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่นะฮะของของของอี
เขา ครับ
ยู เนี่ยนะครับมันมีกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชนว่ากันไว้แบบนั้น เพราะฉะนั้น อี ยู มันมันมันโดนบีบให้ ให้ต้องทำอ่ะโดยในเมื่อคุณยังเป็นสภาพที่จะประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็เต็มรูปแบบของรัฐประหารอยู่แบบนี้โดยเฉพาะ
ครับ
การที่ออกมาสัมภาษณ์ของพิษณุเครืองามที่บอกจะเลื่อนไปถึงปีอะไรนั่นนะห้าเก้าอะไรนั่นนะมันยิ่งปิดสนิท แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยเขาเขาพิจารณาตัดไทยออกไปเลยนะ
เอาถูกต้องครับใช่ครับ
นะจากจาก จากจากกรรมการจากคนที่ต้องมีส่วนร่วมใน กรรมการสิทธิในเรื่องของสิทธิมนุษยชน เนี่ยนะครับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ย แล้วก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าปัญหาของคุณขนาดนี้คือตัวต้นต้นหลักของทางยุโรปนี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเรานี่ดูเหมือนมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะก็ตั้งแต่การถูปิดตาประชาชนและการไปไปแบนเว็บไซต์ ของ Human Rights Watch เขานี่มัน เป็นมันเป็นวิธีที่ฉลาดหรือยังไงผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจสิ่งที่ที่คสชทหารชุดนี้กำลังทำนะครับคือทำอะไรเนี่ยดูแล้วมันไม่เป็นรูปแบบไม่ไม่เข้าใจเขาอะฮะคือเขาเจ็บตรงนี้ก็ยิ่งไปย้ำนะฮะปวดควรตรงนี้นะครับเอ่อ ไม่เข้าใจฮะสิ่งที่ทำอย่างเช่นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจขณะนี้ผมก็ไม่รู้เขาทำอะไรของเขานะฮะคือตอนนี้พี่มินสันบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ย มันมันมันจะดับสนิทหมดแล้วนะครับโดยท่าทีที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งออกเราไม่เราเราไม่พูดแล้วนะฮะเพราะว่าคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไร นะครับเอ่อตอนนี้มันมีสัญญาณแล้วครับเรื่องนี้แล้วในทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากสิทธิมนุษยชนเนี่ยครับ ใช่ใช่ไหมฮะถูกไหมฮะแล้วมันก็จะบานไปเป็นเรื่องอื่นอีกหลายเรื่องนะเริ่มต้นที่คุณรัฐประหารก่อนแล้วตอนนี้ผมบอกว่าสัญญาณของปี
ครับ
สี่สิบ มันเริ่มมาแล้วนะ คือตอนนี้นะฮะสินเชื่อด้อยคุณภาพ เอ็น พี แอล เนี่ยครับขณะนี้อยู่ที่ หกหมื่น นั่นล่าสุดนะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นนะ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์